เรื่องย่อละครเรื่องยิหวาดาตัง EP ที่ 2 ออกอากาศวันอังคารที่ 13 มกราคม 2569 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่3 Plus เสือผุดรับบทโดยหนึ่งชลัด บอกให้ลาซอ รับบทโดยแชมป์ชนาธิป ไปเอาเขี้ยวพญาหมูป่ามาให้ แล้วจึงจะยอมสอนอาคม ลาซอยอมเสี่ยงตาย เพราะคิดว่ามีหินปะการังที่ผุดให้มาคุ้มครองอยู่ เสือหวัดรับบทโดยปอณัฐวุฒิ โกรธเป็นอย่างมากที่ลาซอไปยุ่งเกี่ยวกับพวกโจรสลัด ในขณะที่ขุนยอด รับบทโดยชายชาตโยดม ก็โกรธที่เยี่ยม รับบทโดยพลนวัฒน์แอบไปรักษาคนจนเกือบจะตาย เกิดเหตุควายของชาวบ้านหาย เยี่ยมจึงได้ออกอุบายเอาปูนทาหลังหูของควาย เพื่อตามควายคืน แต่เจ้าเมืองด้วง รับบทโดยกระดุมธนายง กลับไม่พอใจ และได้สั่งให้ลูกน้องคนสนิทไปสั่งสอนเยี่ยมและเพื่อนให้หลาบจำ ติดตามรับชมความสนุกสนานครบรสของยิหวาดาตัง ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่3 Plus